อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนการทำบาร์ใสนะครับ และบาร์เปลี่ยนสีตามแอปนะครับ อ่ะตอนแรกนะครับก็กะว่าจะทำสอนทำ Dynamic Status Bar นะครับ แต่มีคนมาถามว่าให้พี่มันยากเกินไปไหม ให้พี่มันเดี๋ยว มันทำหลายขั้นตอนครับ ผมทำไม่เป็นครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จะทำเป็นแบบว่าใช้แอปทำนะครับ แอปใช้สองแอปทำครับ แอปแรกคือแอปนี้นะครับ Xposed Installer แล้วก็อันที่สองนะครับ Flashlight Color Bar นะครับ เดี๋ยวสองแอปนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ขั้นแรกนะครับต้องท่านต้องรูทนะครับ ต้องรูทแล้วเท่านั้นนะครับ และก็หลังจากรูทท่านต้องควรจำไว้ว่า หลังจากท่านรูทแล้วนะครับ เครื่องของท่านอาจจะรวนหรือเกิดปัญหาอะไรตามมานะครับ ผมขอไม่รับผิดชอบไปนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากอยากลองนะครับ หรืออะไรแล้วแต่เพราะ ผมว่ารูทมันก็ดีบางอย่างนะครับสามารถแก้ระบบได้ทำอย่างอื่นได้หลายอย่างครับ อ่ะมั่วแล้วไปนอกเรื่องกลับมาเรื่องเราดีกว่า อ่ะขั้นแรกเข้าไปในแอป Xposed นะครับ Xposed Installer เข้ามาหน้าแรกนะครับ ตอนแรกมันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้มันจะหมุนหมุนอยู่ มันจะมีโหลดอยู่ รอมันโหลดเสร็จนะครับ หรือไม่ต้องรอก็ได้ ให้เข้ามาที่ Framework นะครับ และมันก็จะเด้งว่าอันนี้นะครับ ระวังนะ อะไรเนี้ย บางอุปกรณ์ของคุณอาจบูตไม่ได้หลังติดตั้ง Xposed ถ้าคุณไม่รู้จัก Softpick หรือ บูตกรอบมาก่อนคุณ ก็อย่าตั้งติดตั้ง Xposed นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ Softpick นะครับ แก้ไขได้โดยการลงรอมใหม่นะครับ หรือ ท่านไปที่ร้านนะครับ หรือให้เขาทำให้ หรือไม่ก็ ท่านควรจะลง ซี ดับเบิลยู เอ็ม Tip หรือ พวก ClockworkMod ไว้ก่อนนะครับ เวลาถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาจะได้แก้เป็นได้นะครับ ถ้าใครแก้เป็น อ่ะ มากับเรื่องเราต่อ ให้กดติดตั้งอัปเดตนะครับ กด กดไป กดแบบนี้นะครับ และมันจะถามว่าต้องการรีบูตไหม ให้กดตกลงไปนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องละ และเครื่องมันจะรีบูตนะครับ พอเครื่องรีบูตเสร็จ ให้เราติดตั้งแอปนี้นะครับ แอป แอปตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จก็ให้เข้ามาที่ Xposed ใหม่อีกรอบนะครับ และมันจะมาหน้านี้นะครับ ให้กดไปที่โมดูลนะครับ และติ๊กตรง ตรง แล้วก็กด กดติ๊กนะครับ แล้วก็ไปที่ Framework นะครับ แล้วก็กด Soft Reboot นะครับ อ่า แล้วก็มันให้กด Reboot นะครับ กดตกลง และเครื่องมันจะ Reboot อีกหนึ่งรอบนะครับ พอ Reboot เสร็จให้เข้าที่แอปไปเลยครับ อ่าแล้วก็มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้กดที่ status bar เลื่อนลงมาคำว่า slide นะครับ แล้วจะมีตรงนี้นะครับให้เลือกได้ อันนี้อันแรกมันจะไม่มีอะไรนะครับ แบบปกติ แบบบาร์ใสบาร์เป็นสีตามแอปปกติเลย อันนี้แบบแฟลตแบบก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ อ่ะ จะเห็นได้นะครับว่าบนบาร์เหมือนจะตรงบนบนเนี่ย ตรงข้างบนเนี่ยมันจะมีเงาเงาอยู่ และอันสุดท้ายก็คือ Android L Android Lollipop นะครับ ก็จะมีแบบเงาไปเลยเป็นเงา ออกมามันก็จะเป็นแบบเงาไปเลยนะครับ ถ้าเลือกชอบใจอันไหนครับก็เลือกไปนะครับ ผมอันนี้แล้วกันผม อ่าแล้วมาไม่แล้วไม่ต้องรีบูตนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือผมพูดไวไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากถ้าชอบใจนะครับก็แชร์คลิปนี้เป็นต่อๆด้วยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนนะครับ และอย่าลืม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ